โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็พบผมอีกแล้วอ้า เหี้ยอะไรเนี่ยแป๊บนึงกูกำลัง เช็คก่อนมันได้อะ โอเคก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้พบผมอีกแล้วนะครับทุกคนนะโอเคนะครับทุกคนก็คงจะเห็นตามปกคลิปนะครับว่าพี่เนี่ยได้ทำการไอ้นี่ไปนะครับมาได้ทำการไอ้นี่คืออะไรก็คือน้องๆก็คงจะรู้แหละว่าวันนี้นะครับพี่ก็จะมาทำการ reaction เพลง ริมหาดทรายนะครับนะก็เป็นของ Z9 นะครับหรือ Z9 นั่นเองนะทุกคนนะใครที่ยังไม่เคยฟังผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ฟังกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มฟังกันเลยดีกว่าว่า จะเป็นยังไงนะทุกคนนะโอเคไปเริ่มแล้ว เยโด เสียงกีตาร์ขึ้นแหละ เอาเรื่องอยู่นะ
นั่งชิวอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มแล้วจากไปดันไปคิดถึงอยู่แต่เขาไอเราไม่อยากจะเหงาความไปถึงเธอผ่านไลน์แล้วก็ผ่านไปมันวนเวียนไปอยู่อย่างนั้นเมื่อไรจะส่งมาหาเธอช่างเหมือนจะเป็นดอกกุหลาบตอนเวลาเดินผ่านมาใจกันดอกไม้เลอแป๊บเดียวเธอก็ปล่อยมือจากทำเอายืนตัวสั่นเธอพอนึกออกไหมผมยังสงสัยว่าทำไมโลกใบนี้ยังน่ารักไม่เท่าเธอไม่น่ารักเลยสักนิดมีคำถามก่อนที่ผมนั้นจะไป
จังหวะดีฮะ ดีว่ะ เออจริงดีดี เท่
I wanna kiss นั่งชิวอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มแล้วจากไปดันไปคิดถึงอยู่แต่เขา
นี่เป็นไง เออดนตรีมันแบบเนิบเนิบดีนะ
ไอเราไม่อยากจะเหงาความไปถึงเธอผ่านไลน์แล้วก็ผ่านไปมันวนเวียนไปอยู่อย่างนั้นเมื่อไรจะส่งมาหาตอนย้อนตา
ไม่ได้ บูหวา ดีอยู่ เอ
ตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
อ มีท่อนนี้โอเคโอเค ตอนย้อนตอนย้อนเออ ได้อยู่
เออ โอ้ยก็ส่งมาหากัน บ้างนะ
อืม โซโล่ก็มาว่ะ เอาเรื่องเอาเรื่องโซโล่ดี
ริมหาดกันสองคนคืนนี้โอเคมะใครคนไหนที่คิดจะแน่ไม่ต้องมาแย่งผมเกทับจะไม่ให้คุณโซเซซัด
โย เอ เอา เย่
ผมประเคนรับคุณมั่นใจได้เลยนะเว้ยตอนนี้ผมพร้อมจะเทรับเป็นคนชอบก้าวขาเพราะผมไม่ชอบก้าวหน้าใครที่ไหนจะยุ่งมาเลยผมพร้อมห้าวมากอยู่กับผมนะครับตอนนี้ผมร้องเข้าข้างผมไม่ชอบเข้าหลังก็เพราะผมรักเข้าฟ่าง
อ่ะ เย่ ก้าวข้าม
กลัวใครบางคนก็มาแย่งไปจะเก็บตังค์หาเงินแล้วก็รีบแต่งจะรับเหมาก่อสร้างทำงานทำเพลงทำนู่นทำนี่ทำทุกวัน all day จะทำทุกอย่างให้มันมีตังค์จะซื้อเบนโกโก้ก็ไปรับเธอเธอเลิกเรียนกี่ โมงจะพาไปทะเลโซซัสโซเซพากันไม่อยู่ที่พาที่ช่วงเวลาที่ดีก็อยากจะมี
เยส กูว่าแล้วถ่ายพัทยา
มีกับใครบางคนที่คอยห่วงใยกันอยู่เสมอ ไม่ต้องพูดคำหวานใดๆให้ฉันได้ยิน เพียงต้องการให้เธอ นั่งเฉย
นั่งชิวอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มมาจากไปดันไปคิดถึงอยู่แต่เขาไอเราไม่อยากจะเหงาความไปถึงเธอผ่านไลน์แล้วก็ผ่านไปมันวนเวียนไปอยู่อย่างนั้นเมื่อไรจะส่งมาหา
หาดทราย ไม่เราไม่อยากจะ
เออ C to the N to the I N E O O O
โอเค
O ฮะ
ดีดี จบแล้วฮะ
Lazada แอปสารพัดนึกโหลดเลยอะไรก็มี
จบปุ๊บ Lazada มาไอ้เหี้ยไม่ได้เป็นสปอนเซอร์กูได้สัตว์
ชอบเฟรนช์ฟรายมี
โอ โอแม่มึงอะโอเคครับทุกคนก็จบไปแล้วครับสำหรับเพลงริมหาดทรายของ Z9 นะครับผมหรือ Z เก้า นั่นเองนะทุกคนหลังจากที่ผมได้ฟังไปเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่ามันเหมือนแบบเราอยู่กลางริมหาดทรายหรือว่าอยู่แถวทะเลพัทยาหัวหินอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันแบบเหมือนได้ feel นั้นเลยเพราะว่าดนตรีมันแบบ เข้าใจว่ามันมันโยกตามอ่ะเออมันไม่ได้แบบ อะไรอย่างนั้นนะฮะเออก็โอเคนะครับเพลงนี้ก็ถือว่าดีนะฮะดีเลยนะฮะก็ไปฟังกันได้นะครับ ทางช่อง Z9 หรือ Z เก้า นั่นเองนะทุกคนนะโอเคครับผมใครที่ชอบเพลงนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับโอเคครับผมทุกคนก็เพลงนี้นะครับใช้คะแนนเลยนะครับคือคะแนน แปดจุดห้า นะครับเต็ม สิบ นั่นเองนะครับก็เป็นเพลงที่ค่อนข้างเออเกี่ยวกับทะเลดีโอเคค่อนข้างดีเป็น ทะเล คิดถึงแฟนแล้วก็แบบ เอออะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบ ดีครับผมเนื้อหาอะไรต่างๆคือโอเค โอเคถือว่าแบบยอดเยี่ยมนะครับไม่ไม่ได้ไม่ได้แย่แต่ก็ดีเลยแหละ นั่นแหละโอเคทุกคนใครที่ชอบเพลงนี้นะครับไปฟังกันได้นะทุกคนนะทางช่อง Z เก้า นะครับหรือ Z เก้า นั่นเองนะทุกคนโอเคครับผมไปแล้วทุกคนครับยังไงก็ฝากกดไลค์ Subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคนนะเดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปแบบนี้อีกนะครับก็ reaction เพลงต่อไปจะเป็นเพลงอะไรก็ รอติดตามครับผมโอเคทุกคนผมไปแล้วนะครับก็เจอกันใหม่ เสียแม่งโอเคบ๊ายบายเจอกันทุกคน เพลงเขาดีจริงนะเว้ย